วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวสุนิสา ผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง มอบหมายให้นางสาวเดือนเพ็ญ รัตนสันตยากุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่ สอง เข้าตรวจสถานประกอบกิจการในเขตอำเภอเมืองอ่างทอง และอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เพื่อตรวจกำกับให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน ส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์แบบทวิภาคี ในสถานประกอบกิจการ จำนวน สอง แห่ง รวมลูกจ้างจำนวน ห้าสิบหก คน ได้แก่ หนึ่ง บริษัท มิสเตอร์ ดี ไอ วาย กรุงเทพ จำกัด สาขาวิเศษชัยชาญ ประเภทกิจการธุรกิจค้าปลีกสินค้าทั่วไป มีลูกจ้าง สิบสาม คน สอง บริษัท เคอรี่เอ็กเพรส ประเทศไทย จำกัด มหาชน สาขาอ่างทอง ประเภทกิจการขนส่งสินค้า มีลูกจ้าง สี่สิบสาม คน จากการตรวจพบว่าสถานประกอบกิจการได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย และได้ให้ความร่วมมือกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างดี การมงคลากร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน